สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว vip นะครับค่ำคืนของวันที่สองนะครับพี่ๆเนาะเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆแล้วก็ท่านใดที่ติดตามแนวทางเมื่อคืนนี้ผมยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าสายรูดนั้นมาทั้งสามรอบเลยนะครับผมแล้วก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับ ลาวสามัคคีผมให้ห้ากับหนึ่งนะครับผลที่ออกนะครับผมหนึ่ง สาม หกกับ เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับของเราเจ็ดหนึ่งไม่มีนะครับใครรูดที่หนึ่งเข้าไปที่เจ็ดหนึ่ง ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้สามกับเก้าผลที่ออกเก้า สอง สี่กับเก้า เก้านะครับใครรูดที่เก้าเข้าไปที่เก้า เก้านะครับ ทำไมไม่เป็นสอง เก้า สี่เนาะนะครับพี่เนาะ วี ไอ พี นะครับให้หนึ่งกับห้าผลที่ออกสาม แปด หนึ่ง ศูนย์ สามใครรูดที่หนึ่งเข้าไปที่แปด หนึ่งนะครับเนาะเสียดายอย่างเดียวที่เจาะไม่เข้านะครับเมื่อคืนนี้ถือว่าสายรูดนั้นมาเด้งๆนะครับ ส่วนแนวทางของค่ำคืนวันที่สองนะครับพี่ๆท่านใดที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับนะครับแนวทางลาวสามัคคีของเรารอบแรกผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับหนึ่งกับห้าอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เก้านะครับ ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด สามตัวห้า หนึ่ง สามนะครับ นะครับตัวเน้นก็จะเป็นที่หนึ่ง สาม หนึ่ง หกแล้วก็ห้า หกนะครับผม ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับลาวสามัคคี วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขสามเลขเก้านะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้า เก้า สอง เก้า สี่ เก้า แปด สาม สอง สาม สี่ สาม แปดนะครับสามตัวสาม เก้า สี่นะครับผม อืมนะครับพี่ๆได้แนวทาง เหมือนเมื่อคืนนี้เลยนะครับเนาะสองรอบนะครับได้แนวทางเหมือนเมื่อคืนนี้เลย คืนนี้ขอให้มานะครับขอให้มาในตัวเจาะเนาะ ส่วนนะครับผมลาว vip ผมได้เลข หก กับเลขศูนย์นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หกหนึ่ง หกสาม หกแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์แปด สามตัว ศูนย์หก หนึ่งนะครับพี่ๆ นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าไปที่ หน้าช่อง YouTube ผมนะครับกดเข้าไปตรงรูปโปรไฟล์ก่อนเนาะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนิดๆนะครับหาคำว่าชุมชนนะครับแล้วกดเข้าไปก็จะเจอ คิว อาร์ Code ก็สามารถเพิ่มเพื่อนมาทักทายผมได้นะครับพี่ๆคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับผมกับสวัสดีครับ